ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูความคืบหน้าสถานการณ์การปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกับกลุ่มก่อความไม่สงบในเนินเขาสวนยางพาราบ้านห้วยเต่าหมู่เจ็ดตำบลคูหาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาหลังจากที่เมื่อเช้านี้เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการร่วมปัตตานีได้วางกำลังตามแผนปฏิบัติการตามจุดที่พบการเคลื่อนไหวของคนร้ายซึ่งจุดที่ชุดปฏิบัติการสลาตันและกำลังทหารพรานชกทหารพรานสี่หกวางกำลังได้ยิงปะทะกับคนร้ายประมาณสิบนาทีผลการปะทะเบื้องต้นมีรายงานว่าคนร้ายเสียชีวิตแล้วสองคนส่วนเจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกนายขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการเข้าเคลียร์พื้นที่เพื่อพิสูจน์ทราบว่าเป็นใครนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดในพื้นที่ครับ
รถยกมาทำไรวะ น่าจะเก็บ
อยู่ไหนอยู่ที่จังหวัดอยู่กันนะ เออเอาตรงนั้นยังมีที่จังหวัดเลย ซึ่งที่เป็นฐานอยู่นั้น
อ่าเอ็นว่าผู้พันเขาให้รถคันนี้เข้าเลย ซึ่งขี่กับใบตองรับเลย
ได้ไม่ได้ก็วางที่นะที่มาจะไปย่อย ก้อยดาวได้ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่โค้ดโค้ดขอตรงนะ
ที่เขามาขับรถ
ออกปาก ออกปาก ตำรวจเขาที่เลยเกียร์เกียร์นะ
ไม่ไหน
ต้อยตายลงเลย ไม่เลย
ในเกี้ยวขั้นขั้นขั้นหัวน้ำเนี่ยมันยกขึ้นหัวเนี่ย
มันมันจอดอยู่นอกกันอยู่นอกหัว จอด
เออตัวนี้ไปไปหลักน้ำมันของยุ
ใช่ครับใช่ครับเข้าใจครับประมาณสองร้อย